มันจะเดือดขนาดไหนถ้าผมจับคนทั้ง map มาซัดกันอยู่แค่บนหลังคาพีค โอ้ยก็นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็คิดถึงพีคอันเก่ามากๆเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เถอะตอนนี้พีคอันใหม่เนี่ยมันก็เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบนหลังคาพีคเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นลานกว้างๆนะผมก็เลยคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ขึ้นไปซัดกันบนหลังคาโรงงานขึ้นไปซัดกันบนปล่องไฟแล้วเราก็ขึ้นไปซัดกันทุกที่แล้วใน map Free Fire ที่เราเคยทำมาทั้งหมดแต่วันนี้นะครับผมก็เลยมาต้อนรับน้องใหม่โดยการที่ผมจะเอาคนทั้ง map ห้าสิบคนใช่ครับถึงผมจะพูดว่าห้าสิบคนแต่จริงๆแล้วมีหกสิบคนนั่นเองขึ้นไปซัดกันบนหลังคาพีคอันใหม่ดูซิว่าวันนี้ใครจะเหลือรอดมาเป็นคนสุดท้ายแล้วได้เข้า clan MNJ TV ไปนะครับก่อนจะไปรับชมกันคอมเมนต์เข้ามาหน่อยสิครับว่าทุกคนเนี่ยชอบพีคแบบใหม่หรือแบบเก่ามากกว่ากันครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคนกดแชร์ด้วยนะ ทุกคนลงที่หลังคาพีคนะครับแล้วอย่าเพิ่งฆ่ากันผมบอกฆ่ากันเมื่อไหร่ค่อยฆ่านะครับเพราะฉะนั้นไปสาม สอง หนึ่ง let's go กิจกรรมตานี้ใครได้ที่หนึ่งแจกตั้งค่า MNJ TV ครับผมไม่มีขายไม่มีอะไรเลยผมแจกฟรี เครื่องบินได้บินมาแล้วและบินผ่านพีคหรือเปล่ามาดูกันนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนเครื่องบินจะบินผ่านพีคอยู่นะครับเพราะพีคอยู่ทางด้านนู้นนะครับนู่นอยู่ตรงไกลๆนู่นเลยและจะกระโดดลงกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมพีคหนังคาพีคและลงกันไปแล้วคนจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหลงถึงไม่ถึงบ้างถึงบ้างไม่ถึงบ้างใครไม่ถึงถือว่าสละสิทธิ์นะครับใครเกรียนโดนแบนนะครับลงมาแล้วจังหวะนี้มีคนไม่ถึงอยู่เหมือนกันครับมีคนไม่ถึงอยู่เหมือนกันแต่คนถึงก็เยอะเหมือนกันและจังหวะนี้ดูกันไม่รู้เรื่องครับ ดูกันไม่รู้เรื่องกูเนี่ยดูไม่รู้เรื่อง อย่าเพิ่งฆ่ากันนะอย่าเพิ่งฆ่ากันโหมองไม่รู้เรื่องเลยว่ะดูกันไม่รู้เรื่องเลยว่ะทุกคนโอ้โหเยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริงดูกันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันมีอะไรกันบ้างเนี่ยคนที่อยู่บนหลังคาเริ่มฆ่ากันได้ในสาม สองหนึ่งเอาเลยครับฆ่ากันเลย นี่ไงโดนซัดไปแล้วเปิดไปหนึ่งทีและจังหวะนี้ครับน้องอายแกโกกุโก้นะครับผม แล้วซัดกันแล้วนัวจัดจัดไปข้างบนนี้เอาอ่ะซึบซึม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  ใครที่อยู่ข้างบนนี้ได้เป็นคนสุดท้ายนะครับผมเอาตั้งค่า MNJ TV ไปเลยนะครับพร้อมกับเข้าแคนด้วยนะครับเข้าแคนมาแล้วค่อยขอแล้วกันนะ เอาล่ะจังหวะนี้ยังไง โอ้โหนัวกันจัดแล้วดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ โอ้โห ขอไปดูใกล้ๆแบบใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนตั้งไอวอลกันนัวกันจัดมีคนหนึ่งนี่นะตรงคนนี้เขาบอกว่าขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเบอร์สี่สิบสี่ตั้งไอวอลปิดอุ้ยเป็นอะไรที่ฉลาดแต่ว่ายังสามารถโดดอ้อมได้นะ และจังหวะนี้นัวมากมองอะไรไม่เห็นเลย มีคนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วสลับที่เอ้าอยู่ลงมาข้างล่างก็โดนสับหัวแตกเฉยค่อยมีใครที่จะค่อยๆฆ่ากันนะแบบพยายามแบบจู้กันอยู่นะดูดิ เห็นไหมทุกคนดูดิ มีคนใช้ปืนด้วย <laughs> นัวเกินอ่ะเมืองเดียวโอ้โหนัวไปไหนเนี่ย
Triple kill.
เอาตรงๆเลยมองอะไรไม่เห็นเลยจังหวะเนี้ยเอาเอาแล้วเบอร์ยี่สิบสองต่อยเบอร์ยี่สิบหกเอารอดหรือไม่รอดหรือไม่เรียบร้อยตายก่อนนะฮะดุเรียวสดเรียบร้อยไปแล้วน้องวินตรงนี้ยังไงน้องวินโยกไปและเจาะไอวอลอยู่จังหวะนี้ และน้องหมามาแล้วด้วยแล้วมีคนใช้ปืนยิงเข้ามาจากด้านล่างนะครับทุกคนมองเมาเอ๋อนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ นัวกันจัด ยังไงโอ้โหชื่ออย่างเยอะชื่ออย่างเยอะเยอะจัดโหคนนี้ฉลาดนะเกตันนะครับผมเกต้นเทอร์โบนะครับวิ คนนี้ก็ยิ่งฉลาดฉลาด โอ้โหนัวกันนานเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะไม่ได้แป๊บเดียวเลยนะบางคนหาเหลี่ยมหาอะไรที่แบบไม่ต้องไปสู้กับคนอื่นเขาอ่ะทุกคนเชิงไม่ไปไปยุ่งอะไรกับคนอื่นเขา โอ้โหแต่ตอนนี้ เหลือเริ่มน้อยแล้วนะทุกคน ทุกคนว่าเหลือเกินถึงสิบคนไหม นะตรงนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ประมาณยี่สิบคนนะครับตรงนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหแล้วน้องเบอร์สิบสามชมวิวชิวเลยแต่อย่าลืมครับคนที่อยู่ด้านล่างซัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้กำลังยืนเปิดเสิร์ฟเธอไปอยู่นะครับทุกชม โอ้โหโอ้โห โอ้โห เขาคงเห็นแต่เราคงไม่รู้เรื่องครับท่านผู้ชม น้องโฟนโซเซโอ้ยบางคนยึดนะมันมีสี่เหลี่ยมก็ยึดคนละเหลี่ยมอ่ะเออแล้วนี่ฮะน้องซันนะที่ชอบเข้ามาช่วยเราตอนที่เรา stream เล่นอยู่เมื่อกี้เข้ามาช่วยเรา ข้างล่างก็ซัดกันข้างบนก็นัวกัน โอ้โหโดนนะเหมือนมีคนโดนปืนยิงจากข้างล่างมานะ เอาล่ะทุกคนครับใครที่อยู่ด้านล่างนะครับสามารถยิงคนที่อยู่ด้านบนได้เลยนะ โอ้ยเอาแล้วเหลือแทบจะไม่นี่แล้วนะครับทุกคนคนที่อยู่ข้างล่างนะครับหยิบปืนยิงได้เลยนะคนที่อยู่ขอบอ่ะใครอยู่ขอบยิงเลยนะใครอยู่ขอบยิงเลยเออเอาว่ะคนที่อยู่ข้างล่างก็มีประโยชน์นะครับคนที่อยู่ข้างล่างอย่าเพิ่งยิงกันเองนะใครที่อยู่ข้างล่างอย่าเพิ่งยิงกันเอง นะครับใครอยู่ขอบซัดกันเลยนะใครอยู่ขอบซัดกันได้เลย และจังหวะนี้ยังไงครับสองคนนี้จะเอากันหรือเปล่า โอ้โหและไอ้นี่แล้วคนนี้ชิวจัดนะฮะ Just Academy หรือเปล่า โอ้โห แคนพี่จัดมา แล้วตรงนี้ยังไง ไม่มีใครฆ่ากันเลยแต่ว่าวงบีบอ่ะก็คงจะต้องตัดสินกันตรงนั้นแหละผมว่า วงบีบก็คงต้องตัดสินกันตรงนั้นน่ะเราไปดูมุมมองของคนเล่นกันบ้างนะครับว่าเราไปอยู่ข้างบนเราจะเป็นยังไงนะครับนี่ไงน้อง เอ็น บี นะครับผมนักบุญหรือเปล่า เอ็น บี นักบุญหรือเปล่า ไม่มีใครที่กำลังบวกกันอยู่เลยนี่ ชิลอยู่คนเดียวคนนี้ <laughs> ยิงยิงเลยครับคนอยู่ข้างล่างยิงได้เลยฮะน้องเกตันนะครับผมเกต้นอ่ะเกต้นตอนแรกอยู่ข้างบนนะแต่ว่าลงมาข้างล่างนะครับเพื่อจะหาเหลี่ยมยิงคนที่มันเหลี่ยมเอาละแล้วดูเหมือนเกตันนะครับซ้ายมือเห็นหรือเปล่านะซ้ายมือตรงต้นไม้เห็นหรือเปล่าซ้ายมือตรงต้นไม้ นี่และคนข้างล่างก็จับมือกันไม่ยิงกันด้วยนะฮะ แล้วนี่ยืนนิ่งมาน้องซันเปิดเข้าไปโอ้โหไม่ได้นะฮะ โอ้โหมีกระสุนส่ง ตลอดเลยนะเมื่อกี้นี้โอ้แต่อยู่ตรงนี้ดูเหมือนจะโดนยิงได้นะขอบอกก่อนเลยว่าด้านหลังโล่งมากนะครับหนูบอส หนูบอสหนูยังไงหนูเอ้ยหนูโดนได้นะนี่หนู และไอบิ๊ก เอ็กซ์ เอ็ม เรียบร้อยโดนเก็บไปนะครับผมเกตันเก็บไปอีกแล้วนะครับเก็บจัดอะคาเดมี่ที่ไอตัวที่นั่งชิงช้าเมื่อกี้ตายไปแล้วนะครับน้องเกตันเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบอะไรวะเนี่ยเทอร์โบใครจะได้แชมป์ตัวตึงอยู่ข้างบนเยอะมาก และวงเริ่มบีบแล้วโอ้โห ข้างล่างนี่ยิงขึ้นมาอย่างเดียวไอ้น้องเกตันนี่แม่งแบบทิ้งเงินรางวัลทิ้งการเข้า clan ทิ้งรางวัลไปเพื่อจะไปฆ่าคนอ่ะคิดดูแล้วกันและอยู่ข้างบนไม่มีนะไม่มีพันยงพันยากันด้วยนะทุกคน ถือโดนเปล่าโดนเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนไปเม็ดหนึ่งโดนไปเม็ดหนึ่งที่ปืนแดงอยู่โดนไปเม็ดหนึ่งน้องชิกะดูชิกะดุยเขาเรียกว่าในกังฟูเป็นด้าชิกะดุย โอ้แต่ตรงนี้นัวกันอย่างนานนะฮะนัวกันนานมากและวงบีบแล้วข้างหวานี้ฮะใครจะอยู่ยืนอยู่ยงคงกระพันเป็นคนสุดท้ายก็มาดูกันได้นะครับและตั้งไอวอลปิดจังหวะนี้ครับข้างล่างจะยิงได้หรือเปล่านะน้องคนนี้ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่าน้อง เอ็ม เค เอ็ม ห้าร้อย ร้อยห้าสิบเอาว่ะท่านผู้ชมน้องแพนแซลมอนนี่อยู่นานนะเนี่ยแฟนแซลมอน เอ็กซ์ ทู เนี่ยอยู่นานมากนะข้างล่างก็ยิงมานะครับจะเอาให้ได้อะบอกใครโผล่มาโดนโดนไปเม็ดนึงเอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่ค่อยมีใครต่อยกันนะพยายามเหมือนกับว่าพยายามจุกให้เลือดตัวเองเหลือเยอะนะคือ มาดูกันว่าใครจะได้อยู่เป็นคนสุดท้ายนะแล้วช่วยกันจำชื่อด้วยนะทุกคน
Triple kill.
โอ้ triple kill เพลินนะไอคนที่อยู่ข้างล่างยิงเพลินเลยอะ แฟนแซลมอนว่ะเอาแหละแล้ววงบีบแล้วครับจังหวะนี้ยังไง แล้ววงบีบเข้าไปครับใครจะเหลือรอดแต่ดูเหมือนน้องคนเบอร์หกสิบจะเลื่อนแล้วก็ล่วงไปแล้วเบอร์หกสิบเอาว่ะจังหวะนี้วงบีบมาแล้วถ้ามาตรงขอบก็โดนด้านล่างยิงน้องเกตันครับกำลังเก็บไปทีละศพทีละศพและจังหวะนี้ใครจะได้อยู่เป็นคนสุดท้ายอะไรมาดูกันเลยแล้วกันนะกระโดดหนีไปแล้วเบอร์ห้าสิบห้าและตอนนี้วงบีบแรงมากๆน้องภาษาญี่ปุ่นหัวหมาจะรอดหรือเปล่าและสวนเข้าไปรอดแต่ว่าตายวงเข้าไปจังหวะนี้เหลือสามคนครับและมีสองคนที่กำลังนัวกันอยู่ตายไปอีกสักคนหนึ่งและคนสุดท้ายนั่นก็คือน้อง เอ็ม เค เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครับและตายหมอกไปจังหวะนี้โอ้โห ถ้าวงไม่บีบเองก็คงไม่สัก อ้าว เองมาแต่ใดหรือ เองดีขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละชัวร์ก็น้องเขาดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปคือน้อง เอ็ม เค เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับหนีลงไปข้างล่างก็ถือว่าสละสิทธิ์แล้วแต่มีปืนเนี่ย อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกคนมากเลยนะตั้งจากกันอีกแล้วจากกันทีไรผมก็แซดทุกทีนะครับนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายกันนะบ๊ายบายไว้เจอกันครับ